Welcome to สงขลา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองสงขลา วันนี้ออมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเช็คชื่อ Roundabout หรือวงเวียนเช็คชื่อเมืองสงขลา ที่ใครมาแล้วไม่มาเช็คชื่อถือว่าพลาดนั่นเองค่ะ หากทุกท่านขับรถเลียบถนนชลาทัศน์มาแล้วนะคะ วงเวียนเช็คชื่อของเราค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมมือแล้วค่ะ ระหว่างทางถึงวงเวียนเช็คชื่อนะคะ เราก็จะได้ชมกับวิวสวยๆงามๆของทะเลสงขลาบ้านเรา หรือหาดชลาทัศน์นั่นเองค่ะ มองไปแต่ไกลนะคะ สวยมากค่ะ มองเห็นไปถึงเกาะหนูเกาะแมวเลย วงเวียนเช็คชื่อของเรานะคะ ก็มาไม่ยากเลยค่ะ เพราะอยู่สุดถนนชลาทัศน์ อยู่หลังโรงแรม BP สงขลาเลยนะคะ ชาวสงขลาน้อยคนที่จะไม่รู้จักกับสถานที่แห่งนี้ โดยมีความเชื่อมานานกว่า 10 ปีค่ะ หากใครมาสงขลาแล้วไม่มาสถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่ายังมาไม่ถึงสงขลา รอบๆบริเวณสถานที่แห่งนี้นะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ทั้งภาพลักษณ์และประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ จึงเป็นสิ่งดึงดูดที่น่าสนใจ ทำให้มีนักท่องเที่ยวสนใจเมืองสงขลาของเราเป็นอย่างมากค่ะ บริเวณตรงกลางของวงเวียน จะปรากฏรูปปั้นของชายคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างครุ่นคิด เคยได้ยินชาวสงขลาบอกว่า รูปปั้นชายคนนี้คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์สมัยหนุ่มๆ แต่ความจริงแล้วประติมากรรมชิ้นนี้มีลักษณะคล้ายกับคุณครูกำลังเช็คชื่อเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ หากใครที่มาสงขลาจะต้องไปเช็คชื่อ เอ่ยนามตัวเองพร้อมมาครับ หรือมาค่ะ เสมือนได้มาเช็คชื่อณสถานที่แห่งนี้แล้ว นอกจากผู้คนจะมาเช็คชื่อสถานที่แห่งนี้แล้ว ยังนิยมมาถ่ายรูปเช็คอิน ทั้งตรงวงเวียนเช็คชื่อ และสถานที่บริเวณนั้น ทั้งรูปปั้นนางเงือก หนู แมว ตรงบริเวณหาดสมิหลา นอกจากนี้นะคะ ในช่วงตอนเย็นผู้คนนิยมมาออกกำลังกายบริเวณริมหาดชลาทัศน์ และไมอามี่เมืองสงขลา หรือสวนสาธารณะแห่งใหม่เมืองสงขลานั่นเองค่ะ ประติมากรรมชิ้นนี้สร้างขึ้นเพื่อสื่อถึงการเป็นเมืองการเรียนรู้ของจังหวัดสงขลา ปัจจุบันประติมากรรมชิ้นนี้กลายมาเป็นความเชื่อและเรื่องเล่าขานในจังหวัดสงขลา โดยการเช็คชื่อณวงเวียนแห่งนี้เป็นวัฒนธรรมที่ถูกบอกต่อ และผู้คนกล่าวกันว่า หากเดินทางมาถึงสงขลา แต่ไม่มาเช็คชื่อ ถือว่ายังมาไม่ถึงสงขลานั่นเองค่ะ เห็นออมเดินต้อยๆแบบนี้ ทุกท่านคิดว่าออมจะพาทุกท่านไปไหนกันคะ ออมเดินไปแบบนี้อาจจะไม่มีจุดมุ่งหมายก็ได้ แต่ไม่ใช่ ออมจะพาทุกท่านไปชมกับไมอามี่สงขลาหรือสวนสาธารณะแห่งใหม่เมืองสงขลานั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ วิวดีมากค่ะ มีต้นไม้ร่มรื่นเป็นลานจอดรถกว้างขวางนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะให้ทุกคนวิ่งออกกำลังกายกันค่ะ แต่ที่นี่นะคะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า เราก็เลยพาสัตว์เลี้ยงของเราเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน พาทุกท่านชมความงามของวงเวียนเช็คชื่อกันเสร็จแล้วนะคะ จะพามาดูกันค่ะว่าใกล้ๆวงเวียนเช็คชื่อ จะมีอะไรน่ากินบ้าง เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้งไอติมชาชักส้มตำยำย่างนะคะ และที่สะดุดตาเลยนะคะก็คือไอศกรีมลุงเลินค่ะ ไอศกรีมเขาน่ากินจริงๆ ขนาดยืนดูนะคะ ก็คือรู้เลยค่ะว่าเป็นคนหาจบแค่ไหน ซื้อ2ถ้วยด้วยค่ะ เพราะว่าถ้วยเดียวไม่อิ่ม ใครชอบกินแบบไหน ชอบใส่อะไรไม่ชอบใส่อะไรใส่มากใส่น้อย บอกลุงเลินได้เลยนะคะ ลุงเลินคือตักท็อปปิ้งกับไอติมให้จุกๆเลยค่ะ รสชาติของไอศครีมของลุงเลินนะคะก็คือกลมกล่อมฝุดๆค่ะ นี่ฟินมาก และสงขลาของเราก็ยังมีบริการนั่งรถไฟชมเมืองสงขลา ค่าบริการเพียงท่านละ 30 บาทเองนะคะ และในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นศูนย์อาหารเช็คชื่อนะคะ อยู่ใกล้กันเลยค่ะกับวงเวียนเช็คชื่อ นอกจากศูนย์อาหารเช็คชื่อด้านล่างแล้วนะคะ ด้านบนก็ยังมีร้านอาหารด้วยค่ะ The Roof Cafe and Restaurant ค่ะ นั่งทานอาหารอร่อยๆ ควบคู่ไปกับการนั่งชมวิวที่หาดชลาทัศน์ นั่งมองวิวดีๆ มันเจริญหูเจริญตาและฟินสุดๆไปเลยค่ะ และไม่ใกล้ไม่ไกลกันกับวงเวียนเช็คชื่อนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งร้านอาหารฮาลาลอาหารทะเลสดๆ หรือว่าคาเฟ่ก็มีนะคะ ออมเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปนั่งร้านไหนดี เป็นไงล่ะคะ วงเวียนเช็คชื่อของเรา สวยไม่แพ้ที่ไหนเลยใช่ไหมคะ ใครที่มาสงขลาแล้วก็อย่าลืมมาเช็คชื่อกันที่วงเวียนด้วยนะคะ